คลิปต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ ของเฮาก็ได้ ที่เฮาเฮ็ดกระบะมืดไว้ บัดนี้เฮาสิมาสาน สิมาเริ่มสานลายอีหลงให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ของลายอีหลงว่าสานแบบใด ลืมบอกพี่น้องไป ของลายอีหลงนี่มันสิบ่ลงตัวพอดี ตามที่จริงแล้วบัดนี้ เคยบอกกันเอฟซีไปว่า ข้ามสามลอดสามสิถืกเลย แต่บัดทีนี้ลืมคิดได้ว่า มันสิบ่ลงตัว ก็สิได้เอิ้นลายอีหลงก็ย้อนมันบ่ลงตัว มันบ่ลงตัว ข้ามสามลอดสาม มันสิไปเศษอยู่เส้นสุดท้าย เพราะว่าเส้นสุดท้ายตอนเฮาลง เฮาสานไปข้ามสามลอดสามไป ไปฮอดใกล้ ไปฮอดหม่องเฮาเริ่มก่อทีแรกสุดท้าย มันสิเป็นลอดสี่พี่น้อง มันสิเป็นลอดสี่บัดใด ขอโทษขออภัยที่บอกอันท่าน ที่บอกไปก่อนว่าข้ามสามลอดสามถืกเลยหั่น ตามที่จริงหั่น มันแม่นความเอฟซีเพิ่นว่า ข้อยเฮ็ดข้ามสามลอดสามคือบ่ถืกซั่นเพิ่นว่า <laughs> ลืมบอก ตัวสุดท้ายต้องข้ามสี่พี่น้อง โอ้ ต้องลอดสี่ ข้ามสามเบิดอยู่ แต่ว่าหังลอดสี่ นี่ เฮาสิเริ่มสานลายอีหลงเด้อพี่น้องเด้อ สานเส้นเดียว ข้ามสามลอดสามไป <coughs> ตอกสานมันสั้นมันก็สิบ่ดีปานใด เพราะว่าเวลาเฮาสานไปจอดแล้วมันสิดีด มันสิดีดออก บ่คือตอกยาว ตอกยาวมันสิบีบกันไว้ อันนี้สานไปฮอบแล้วมันสิดีดออกนะ มันก็ยากแน่อยู่ ข้ามสามลอดสามเด้อพี่น้องเด้อ ข้ามสามลอดสาม แต่ว่าตอกสานนี่ก็สิเฮ็ดแข็งไว้จักหน่อย เพราะว่ามันข้ามหลาย ข้ามหลาย ลอดหลาย คันบ่ซั้นมันก็สิบ่แข็ง ข้ามสามลอดสาม เดี๋ยวสิบอกว่ามันสิไปลอดสี่อยู่จุดใด มันสิมีจุดหนึ่งที่ลอดสี่ มันค่อยสิไปได้ คันบ่ลอดสี่ เส้นสุดท้ายบ่ลอดสี่ไปบ่ได้ เพราะว่ามันบ่ลงตัวนี่ล่ะ ก็สิได้เอิ้นลายอีหลง ที่มาของคำว่าลายอีหลง ลืมบอกเอฟซีไป เพราะว่าเอฟซีท่านหนึ่งเพิ่นไปลองเฮ็ดลองเบิ่งแล้วเพิ่นว่ามันบ่ถืก <laughs> บ่ถืก บ่ถืกก็สิแม่น เนี่ย บัดนี้คันสมมุติว่านี่หม่องเฮาเริ่มต้น อันนี้หม่องเฮาเริ่มต้น คันเฮาสิเอาข้ามสามมาแล้วมาลอดสาม มันสิออกฮูเดียวกันนี่ มันสิออกฮูเดียว มันสิไปบ่ถืกพี่น้อง นี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะ ตัวสุดท้ายนี่ล่ะ ตัวสิมาจอดกันกับหม่องเฮาเริ่มต้น ที่มาของคำว่าลายอีหลง มันเป็นซี้ล่ะ เนี่ย สิข้ามสามไปอยู่เนี่ย แต่ว่าต้องลอดสี่หม่องนี้นะ เฮาสิลอดสี่เนี่ย เฮาสิลอดสี่แล้วมันก็สิไปได้เลยบัดนี้ ข้ามสามลอดสามไปอีกคือเก่า ข้ามสามลอดสามไปคือเก่า แต่ว่ามีหม่องนี้มันสิลอดสี่ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ ลืมบอกแต่ทีแรก เพิ่นมีเอฟซีท่านหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นไปเฮ็ดลองเบิ่งแล้ว เฮ็ดแล้วเพิ่นว่ามันบ่ถืก <laughs> บ่ถืกแท้ๆ ผู้เฮ็ดคลิปก็ลืมข่าวไป เพราะว่ามันนี่ล่ะ เริ่มอันผิดจั่งซี้ล่ะ มันเฮ็ดบ่ถืกนี่ล่ะ ที่จริงมันสิเป็น สิเฮ็ดของลายหน่วยแล้วมันบ่ถืก เฮ็ดตอกซั่ง 15 เส้น แล้วก็เลยมาเฮ็ดลอดสี่ไป มันก็เลยออกมาเป็นลายอีหลง ก็เลยได้ใส่ชื่อเป็นลายอีหลง มันสิเป็นจั่งซี้ไปตลอดเด้อพี่น้องเด้อ จะเบิ่งเอา นี่ล่ะ มันสิเป็นลักษณะนี้ล่ะ ตอกมันสั้น เวลาตอกมันสั้นนี่ เวลาเฮาสานไปนะ เฮาสานไป เพราะว่ามัน ตอกมันบ่ได้หลายรอบแล้ว มันดีดออก มันบ่คืออันตอกยาว คันตอกยาวนี่มัน ตอกมันสิดีด มันสิบีบเจ้าของไว้ เพราะว่าตอกมันยาวมันสิบีบไว้ มันสิรอบไปแล้วมันสิฮัดกันไว้ ฮัดกันนั่นไว้ แต่ว่าเวลาตอกอันสานเฮาสั้นนี่ สานไปแล้วมันก็ดีดออก เพราะว่ามันรอบมันเบิด รอบมันบ่อันนั้น รอบมันสิบ่ไปบีบกันไว้ เดี๋ยวต่อดู เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ หม่องต่อมันก็สานไป เนี่ย มาฮอดหม่องนี้ มันต้องได้ลอดสี่ หม่องเฮาเริ่มต้นเนี่ย เฮาต้องลอดสี่ คันบ่ลอดสี่มันสิไปบ่ได้ เพราะว่ามันสิออกฮูเก่า สิออกฮูเดียวกัน เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องลอดสี่ นี่แหละ กว่าสิมา กว่าสิเป็นคำว่าลายอีหลงนะ ก็มันเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง แต่ว่าเวลาเฮาเฮ็ดออกมาแล้ว เฮาเฮ็ดบืนเฮ็ดไปแล้วมันงาม มันออกมาแล้วมันสิเป็นลายเป็นเอกลักษณ์ของมันเอง โดยที่คนเบิ่งนี่บ่รู้ดอกว่ามันมีหม่องลอดสี่นะ มันก็สิเบิ่งก็สิเป็นข้ามสามลอดสามไปนี่แหละ คันคนบ่รู้สิบ่รู้จักว่ามันมีหม่องอันลอดสี่อยู่ ถ้ามันได้ที่มันแล้วมันสิเกี่ยวกันขึ้น คือมังกรนี่แหละ คือลายมังกรเกี่ยวไม้ เพราะว่ามันสิออกลอดกันข้ามกันไปเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งไป มันสิได้ดึงแจไว้ มันสิเข้าไวโพด เราก็เบิ่งไปเรื่อยๆ คันเฮาสานไปมันสิรู้ดอกว่ามันสิลอด มันต้องลอดสี่หม่องใดนี่ เฮาสิรู้เลย คันเฮาบ่ลอดสี่มันก็สิบ่ถืก มันสิมีหม่องลอดสี่ให้เฮาเห็น ตอกมันสั้น มันได้ต่อดุ ปลายตอกมันแข็ง เฮาก็เหลาออก หม่องต่อตอกมันอ่อนจักหน่อย ไปเรื่อยๆ บ่ทันได้ทรง สานไปจนกว่ามันสิได้ทรง ใส่ก่อนละ นี่บ่ ต่อตอก มันเสียหม่องคือมันตอกสั้น ตอกสานสั้น มันตอกสานยาวนี่มันสิบ่ค่อยมีปัญหา ตอกสานสั้นนี่มันได้ต่อดูแล้วบัดนี้ มันสิบ่บีบตัวเองบัดนี้ มันสิมามีมุมหนึ่งที่เฮาต้องลอดสี่ เฮาจำไว้ให้ดีว่ามันสิมีหม่องลอดสี่ คันบ่มีหม่อง คันบ่ลอดสี่มันสิไปบ่ถืก มันสิมีมุมหนึ่งที่มันต้องลอดสี่ แต่ว่าข้ามสามคือเก่า ข้ามสาม ข้ามสามลอดสาม แต่ว่ามันสิมีมุมที่ว่านี่แหละ มุมที่มันเป็นหม่องมันผิดนี่แหละ คันบ่ซั้นมันก็ไปบ่ได้ นี่แหละคำว่าลายอีหลงมันมาจากหม่องนี้แหละ ตามที่จริงหั่น ของอันนี้เพิ่นสานลายคุ เพิ่นพาสานลายคุ เฮาก็บ่ได้เจตนาว่าสิสานลายนี้ดอกทีแรกก็ได้ แต่ว่าสานออกมาแล้วมันงาม แล้วก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของลายอีหลงไปเลย ก็เลยตั้งชื่อมันเป็นลายอีหลงไปเลย ก็เลยสานมาเรื่อยๆ ตามที่จริงสานเป็นลายคุ ลายคุหรือลายหน่วย เขาเจ้าเอิ้นลายหน่วยหรือลายคุ คุไม้แต่ก่อน คุขี้ซี ทีนี้พอเฮามาเฮ็ด เฮาก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าใส่ตอกจั่งใด เฮาหัดสานทีแรกก็เลยสานลาย เอาตอกซั่ง 15 เส้นออกมาเลย เฮ็ดตอกซั่ง 15 เส้น แต่ว่าพอมันมาแล้วมันออก มันไปบ่ได้ก็เลยลอดสี่ ก็เลยลอดสี่ เนี่ย หม่องเนี่ยมันสิลอดสี่ คันบ่ลอดสี่มันสิบ่ถืก มันสิมีหม่องลอดสี่ คันบ่ซั้นมันก็สิไปบ่ได้ ใส่น้ำจักหน่อยก่อน น้ำมันแห้ง น้ำมันแห้งแล้วมันจัดบ่อยู่ ข้ามสี่ ข้ามสาม ลอดสี่ หม่องนี่ ลอดสี่มาข้ามสามคือเก่า ข้ามสาม ลอดสามไป มันสิมีมุมเดียวหั่นละที่ต้องลอดสี่ หม่องที่เฮาเริ่มสานทีแรกหั่นล่ะ แต่ว่ามันก็สิเวียนไปเรื่อยๆ มันก็สิเลื่อนไปเรื่อยๆ เพราะว่าเฮาลอดสี่ มันข้ามไปทางหน้าเส้นหนึ่ง เส้นหนึ่ง มันก็ต้องวนไปเรื่อยๆ มันเลื่อนอันนั้นไปเรื่อยๆ เฮาสังเกตเอา เฮาสังเกตว่าเฮาสานไปแล้ว คันเฮาสานลายสามไป มันสิ รอบแล้วนี่ มันสิออกฮูนี่ ออกซ่องนี่ ซ่องนี่ แต่ว่ารอบนี้มา เฮาก็ต้องมาออกซ่องนี่ เพื่อมันสิข้ามกันเนี่ย เนี่ย ลายมันสิเป็นเกลียวไปจั่งซี้ มันสิขึ้นไปจั่งซี้ เฮาสังเกตเอา มันต้องมีหม่องข้าม มันต้องมีหม่องลอดสี่ มันจั่งค่อยสิอันนั้นกันได้ ค่อยสิไปกันได้ เนี่ย หม่องนี้ หม่องนี้คือหม่องลอดสี่เนี่ย เวลาเฮาสานมา มันสิมาฮอดหม่องเก่านี่ มันก็สิเห็น มันก็ต้องลอดสี่ไปจั่งซี้นะ เนี่ย ลอดสี่เพื่อสิออกเส้นหน้า ออกทางหน้าเส้นที่เฮาสานไปแล้วหั่น มันสิมีจุดเดียวนี่ล่ะ นี่ล่ะ ที่คำว่าลายอีหลงมันมาจากหม่องนี้ล่ะพี่น้อง สานแรกๆ ก็คิดว่ามันไปบ่ได้ละสิม้าง สิม้าง แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่น ถามผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่าให้ลอดสี่หม่องหนึ่ง ให้ลอดสี่หม่องหนึ่งแล้วเดินไปเรื่อยๆ แล้วให้ลอดสี่ไปตลอด หม่องที่ลอดสี่ก็ให้ลอดสี่ไปตลอด มันสิมีจุดเดียวล่ะลอดสี่ เพิ่นว่า แล้วมันก็สิไปของมันเอง มันก็สิเป็นลายของมันไป ก็เลยเฮ็ดไป ฝืนเฮ็ดไปลองเบิ่งก็จนออกมาละ อ้าว พอเฮ็ดแล้วแล้วมันก็รู้สึกว่ามันงาม มันงามก็เลยเฮ็ดมาเรื่อยๆ ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นลายอีหลง นี่ลายมันก็ได้ มันสิไปจั่งซี้ ตอกสานนี่ให้มันแข็งจักหน่อยเด้อพี่น้อง คันตอกสานอ่อนนี่ มันสิสานบ่ค่อยอยู่ คันเฮาตอกสานแข็งๆ จักหน่อยนี่ ตอกสานมันขัดกับตอกซั่งมันสิอยู่ดีอยู่ แต่ว่าพอมันได้ทรงมัน พอมันได้ทรงมันแล้วมันสิอยู่เอง พูดถึงว่าตอนสานทีแรก อันนี้ก็บ่ามืด อันนี้ขึ้นมาเป็นลายอีหลงละ สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันส่ำนี้ คลิปต่อไปเฮาสิเอาตอนใดให้เบิ่งก็จั่งคอยติดตามไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันสิเป็นจั่งใดของลายอีหลงหน่วยนี้ มันสิงามบ่หรือบ่งามก็พี่น้องก็ติดตามต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็สานให้เบิ่งเท่านี้ซะก่อน สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องเฮาเด้อพี่น้องเด้อ คือเก่าหั่นล่ะ กดกระดิ่งไว้ เพื่อสิบ่พลาดในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ